ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายซึ่งคนสกอนนะครับ ตอนนี้เราก็มาฮอด วัดราชบพิตรนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นอนุสาวรีย์ นะครับ อนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ห้านะครับ อุโบสถนะครับ ของวัดราชบพิตรสวยงามขนาดเลยพี่น้องเลย ด้านหน้าของอุโบสถ ของวัดราชบพิตรนะครับ เป็นอุโบสถที่ สวยงามอี อุโบสถหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะพี่น้องครับ เป็นวัดที่มีความสวยงาม นะครับ นี่พี่น้องเอ้ยสวยงามขนาดนะครับ แต่อุโบสถมันก็ไม่ได้เปิดให้เฮาเบิ่งนะครับแต่ว่าเฮาก็ส้มอยู่ด้านนอกนี่ได้ครับ ไม่ได้เปิดให้เฮาไปสักการะนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพี่น้อง ขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่พี่น้องครับ สวยงามเลยครับ ต้นเสานะครับ ลงรักปิดทองอย่างสวยงามพี่น้องครับ นี่ครับอือหือ นี่ด้านหน้านะครับ โอ้อ่อนซ่อนครับพี่น้องครับ ความสวยงามของอุโบสถนี่ครับ วัดราชบพิตรเป็นวัด ที่สมเด็จพระสังฆราชเพิ่น อยู่นี่นะครับ จำพรรษาอยู่นี่นะครับ อืมสวยงามพี่น้อง เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ วัดไทย กยางอ้อมรอบทาง ข้างๆนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมาหลายครับ วัดนี้ แต่เป็นวัดที่สวยงาม แต่ว่าเงียบสงบนะครับ นี่ครับ สวยงามพี่น้องครับ เงียบสงบ ผมเคยได้มาเทื่อนึงแล้วครับพี่น้องครับอยู่วัดนี้ก็ได้ ได้มารีวิวครั้งหนึ่งแล้วนานแล้วครับ ไม่ได้มา มื่อนี้เลยมา เก็บภาพบรรยากาศอีกเทื่อนึงนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ นี่คือด้านข้างด้านข้างอุโบสถ ย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะ นี่ครับ ความสวยงามวัดวาอารามของไทยนะครับ วัดราชบพิตรสถิตมหาเสมารามนะครับ ย่างรอบนะครับ เดินรอบ อุโบสถ นี่เบื้องความสวยงามนะพี่น้องครับ เริ่มมากมากพี่น้องเลย จะมีผู้คนมากราบไหว้อยู่นะครับ สงบลมเย็นพี่น้องครับ เสียงนกเสียง กาฮ้องเอกาเงงักพี่น้องเอ้ย นี่ครับคือยางรอบบริเวณนะครับ อยู่บริเวณข้างของอุโบสถนะครับ เอาวัดว่าอารามเออเบิ้งครับมื้อนี้ครับ เอาความสวยงามของวัดว่าอารามนะครับ เมื่อพี่น้องเราได้เบิ้งได้ชมนะครับ นี่มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องเอ้ย ทางคุณก็ก่อสร้างอยู่ตุ้มๆอยู่ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องครับ เก็บภาพบรรยากาศเมื่อเบิ้งประมาณนี้นะครับของความสวยงามของวัดว่าอารามเมื่อพี่น้องเราได้เบิ้งได้ชมนะครับ ผมก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับผม